สวัสดีครับ ก็ตามที่ได้เคยนัดเอาไว้นะครับ ว่าเดี๋ยวผมจะทำ อี พี แถมให้จาก เรื่องที่ แนะนำในเรื่องในการปักผังไปนะครับ เป็น อี พี ที่จะ มาบอกวิธีในการ เขียนขนาดที่ดินนะฮะลง ลงในกระดาษนะครับ เพื่อความง่ายความสะดวกในการวางแผนเกี่ยวกับการปักผังนะครับ ในงานก่อสร้างนะครับ สิ่งหนึ่งเนี่ยที่จะต้องทำความเข้าใจก็คือในเรื่องของสเกลนะครับ พอเราพูดถึงเรื่องสเกลเนี่ยโอ้โหหลายคนเริ่ม เริ่มเวียนหัวแล้วครับ คนทั่วๆไปหรือช่างที่ไม่ได้เรียนด้านเขียนแบบด้านก่อสร้างมาเนี่ยพอเอ่ยว่าสเกลปุ๊บเนี่ยมัน มันรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันเป็นเรื่องไกลตัวมันเป็นเรื่องยากแล้ว จริงๆแล้วมันมันไม่ได้มันไม่ได้ยากหรือซับซ้อนขนาดนั้นนะครับ แล้วเรื่องของสเกลเนี่ยมันก็อยู่กับตัวเราอยู่กับชีวิตประจำวันเรานี่แหละนะฮะแม้แต่ตัวช่างเนี่ยได้มีการใช้ในเรื่องของสเกลนะแทบทุกวัน แต่บางคนเนี่ยบางทีไม่ไม่เข้าใจว่าสิ่งที่ตัวเองใช้อยู่เนี่ยมันก็มีเรื่องของสเกลอยู่นะ เดี๋ยวผมจะค่อยๆพยายามอธิบายไปให้ปูพื้นฐานไปให้พอได้เข้าใจในหลักการของสเกลก่อนอ่าฮะสเกลเนี่ยหรือเราเรียกเป็นภาษาไทยว่ามาตราส่วนนะครับ ตัวมาตราส่วนเนี่ยมันเป็น อัตรานะครับในการเพิ่มหรือหรือลดมันมันเหมือนย่อหรือขยายนี่แหละ ต่อมาเราลองมาทำความเข้าใจคำว่ามาตราส่วนกันดูนะครับ คือเราอาจจะเคยได้ยินนะครับที่อ่าอย่างเช่นอ่ามาตราส่วนหนึ่ง หนึ่งต่อร้อยอ่าฮะหนึ่งต่อห้าสิบอะไร ลักษณะประมาณนี้หนึ่งต่อ อ่ายี่สิบห้าเนี่ย คือเราอาจจะเคยได้ยิน คำพวกนี้มาบ้างนะฮะยิ่งในแบบเนี่ยเราจะเห็น แบบแทบทุกหน้าแหละมันจะมีเรื่องของมาตราส่วนพวกนี้กำกับอยู่ที่แบบ ทีนี้บางท่านก็ยังงงๆอยู่ว่าเออไอหนึ่งต่อร้อยหนึ่งต่อห้าสิบอะไรเงี้ยมันมันคืออะไรมันหน้าตามันเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับอ่ะผมลองยกตัวอย่างตัวนี้นะครับเป็นม้วนเทปนะครับ ผมจะวาดม้วนเทปตัวนี้ลง ในกระดาษนะครับ ด้วยการวาดที่มันเป็นขนาด ของจริงนะครับ อ่ะก็คือ copy ของจริงอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะ ทีนี้เนี่ย ม้วนเทปตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูว่ามันมีขนาดเท่าไหร่นะครับเอาเอาง่ายๆว่าเนี่ยผมวัดได้เนี่ย จุดมันอยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้ ที่ประมาณ อ่าแปดเซนครึ่งนะฮะอยู่ที่ประมาณแปดเซนครึ่งนะครับแล้วผมลองมาวัดในกระดาษ นะครับ เห็นไหมฮะว่าอ่าตัวตัวที่วัดวัดได้ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันก็แปดเซนครึ่งเหมือนกันนะฮะกรณีแบบนี้นะครับลักษณะแบบนี้เขาจะเรียกมาเราจะเรียกมาตราส่วนตัวนี้ว่า หนึ่งต่อหนึ่งนะครับคำว่าหนึ่งต่อหนึ่ง มันก็หมายความว่ามันเป็นขนาดที่เท่ากับของจริงนั่นเองนะครับนะฮะซึ่งซึ่งถามว่าในงานแบบเนี่ยหนึ่งต่อหนึ่งมันมันมีไหมมัน อ่ามันมันมีนะฮะมันมันผมก็เคยเจอขนาดที่มันเป็นหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยแต่ว่ามันอยู่กับกรณีอย่างเช่น ผมไปซื้อซื้อซิงค์ล้างจานมาอย่างเงี้ย เขาก็จะมีกระดาษ ที่มันเป็นขนาดหนึ่งต่อหนึ่งอะมาให้เราแผ่นหนึ่งเพื่อเพื่อที่จะเป็นขนาดเราเอาไว้ให้เราเจาะหลุมฮะเจาะหลุมที่ที่แกรนิตนะฮะที่เป็นหลุมซิงค์ฮะเพราะเวลาเราหล่อเคาน์เตอร์หรือตัดแกรนิตเนี่ยมันจะต้องเจาะหลุมเขาก็จะทำกระดาษไอ้หนึ่งต่อหนึ่งนะมาให้ว่าไอ้ขนาดหลุมที่เจาะเนี่ยมันให้เจาะวาดไปตามกระดาษตัวนี้ได้เลยมันเป็นขนาดหนึ่งต่อหนึ่งหรือบางครั้งอ่า เราไปซื้อทีวีมาเนี่ยทีวี ทีวีเวลาแขวนติดผนังใช่ไหมมันก็จะมีรูน็อตยึดอะไรลักษณะเงี้ยอ่าเขาก็จะมีกระดาษมาให้แบบตัวตำแหน่งรูรูน็อตที่ยึดเนี่ยให้เราไป mark mark ตำแหน่งรูเนี่ยกับผนังก่อนใช่ไหมเพื่อจะเจาะฝังพุกอะไรลักษณะอย่างเงี้ยนะฮะก็ตัวนั้นก็เป็นมาตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเหมือนกันนะครับก็ก็มีนะครับไม่ใช่ว่าหนึ่งต่อหนึ่งไม่มีแต่ว่ามันใช้ไม่ได้กับกรณีที่แบบมันเป็นอของอะไรที่มันชิ้นใหญ่ๆหรือว่าเป็นแปลนบ้านเป็นห้องน้ำเป็นตู้เสื้อผ้าอะไรขนาดของหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยมันมันใช้ไม่ได้เพราะว่ามันใหญ่มันจะใหญ่เกินเกินไปในในสภาพหน้างานจริงนะฮะ ทีนี้ ในเมื่อหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยผมวาดให้ดูเนี่ยเพื่อที่จะให้ เข้าใจว่าคำว่าหนึ่งต่อหนึ่งมันก็คือเท่ากับของจริงฉะนั้นถ้าของจริงเนี่ย มันไม่สามารถวาดหนึ่งต่อหนึ่งได้เราจึงต้องมีการย่อนะฮะย่อเป็นอัตราส่วนลงมานะฮะทีนี้พอพอย่อลงมาให้ภาพนะมันเล็กลงนะฮะให้ภาพมันเล็กลงเพื่อให้มันเขียนในกระดาษได้นะฮะ ทีนี้เราเราลองมาดูตัวเลขเนี่ยหนึ่ง อ่า มันจะมีตัวเลขหนึ่งใช่ไหมฮะเริ่มมันเริ่มต้นเริ่มต้นด้วยหนึ่งก่อนนะฮะคำว่าคำว่ามาตราส่วนนะฮะมันจะเริ่มต้นด้วยหนึ่งแล้วมันก็จะมีตัวต่อไอไอสองจุดตัวเนี้ยไม่ใช่ต่อไม่ใช่แต่นะเออก็ก็จะเรียกกันว่าหนึ่งต่อต่อด้วยขนาดตรงเนี้ยว่าต่อด้วยอะไรขนาดตัวเนี้ยมันจะมีอะไร หนึ่งต่อร้อยหรือหนึ่งต่อห้าสิบหนึ่งต่อยี่สิบอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแล้วแต่ว่ามันจะต่อด้วยอะไรอ่าอย่างกรณีนะฮะอย่างกรณีไม้ไม้บรรทัดตัวเนี้ยนะฮะ หนึ่งหนึ่งในที่เนี้ยหนึ่งในที่เนี้ยก็คือหนึ่งหนึ่งส่วนของตรงเนี้ยหนึ่งช่องของตรงเนี้ยใช่ไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรเงี้ยอ่ะฮะหนึ่งช่องเนี่ยหมายถึง หมายถึงหนึ่งของตัวนี้ก่อนนะครับนะฮะในกรณีถ้าเป็นสเกลนะฮะ คือดูไหมครับ คำว่าหนึ่งต่ออะไรเนี่ยเรามาดูเลขหนึ่งตัวแรกนี้ก่อน หนึ่งตัวแรกเนี่ยมันมาจาก ตัว นะฮะมันมาจากช่องตัวเนี้ยเนี่ยหนึ่งช่องตรงเนี้ยนะครับหนึ่งช่องตรงเนี้ย มันต่ออะไรฮะหนึ่งตัวแรกก็คือหนึ่งช่องนี้นะฮะ ต่อหนึ่งร้อยนะฮะต่ออย่างเนี้ยคือสเกลที่หนึ่งต่อหนึ่งร้อยนะครับร้อยตัวเนี้ย ความหมายก็คือหนึ่งร้อยเซนนั่นแหละหนึ่งร้อยเซนถ้าคนเข้าใจมันก็คือหนึ่งเมตรเวลาเราดึงตลับเมตรอ่ะมันก็มันก็สิบเซนยี่สิบเซนพอดึงไปจนถึงหนึ่งร้อยเซนอ่ะมันก็คือหนึ่งเมตรเขาก็เลยเขียนว่าไอ้ตรงเนี้ยมันคือแทนค่านะฮะแทนค่ามันหนึ่งต่อร้อยเนี่ยคือตรงหนึ่งตรงเนี้ยมันคือหนึ่งเมตรสองตรงนี้ก็คือสองเมตรตรงนี้ก็สามเมตรสี่เมตรอะไรลักษณะประมาณนี้นะครับอ่าทีนี้กรณีหนึ่งต่อร้อยเราลองมาดูกรณีหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า ก็ลักษณะ เดียวกันนะฮะ อ่าฮะหนึ่งต่อเจ็ดสิบห้าเนี่ยก็คือหนึ่งตัวเนี้ยมันก็คือหนึ่งเขาแทนหนึ่งช่องตรงเนี้ย ให้ให้ตรงเนี้ยมีค่าเท่ากับหนึ่งเมตรถ้ามาถึงเลขสองก็เท่ากับสองเมตรสามเมตรนะฮะถ้าครึ่งหนึ่งก็คือครึ่งเมตรก็คือจะอยู่ลักษณะนี้อีกสักหนึ่งตัวอย่างครับหนึ่งต่อเจ็ดอ่าหนึ่งต่อห้าสิบ นะครับเนี่ยกรณี หนึ่งต่อห้าสิบเห็นไหมฮะช่องตรงเนี้ยหนึ่งช่องตรงเนี้ยเลขหนึ่งเนี่ยมันก็แทนค่าด้วยหนึ่งเมตรนะฮะ ทีนี้ หลายคนก็จะอาจจะรู้สึกยังสงสัยอยู่ว่าอ้าวแล้วมัน เมื่อกี้ให้ดูหนึ่งต่อร้อย หนึ่งต่อเจ็ดสิบห้า หนึ่งต่อห้าสิบมันแล้วมันมันต่างอะไรกันยังไงมันมันก็เป็นหนึ่งช่องเหมือนกันนะฮะมันมีความต่างกันครับเพราะว่าหนึ่งช่องของมันเนี่ยในขนาดเวลาเราวาดในแบบเนี่ยช่องของมันจะไม่เท่ากันนะครับเอาเราลองมาดูว่ามันไม่เท่ากันยังไงตัวนี้ผมวาดตัวอย่างมาให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับด้วยกับการวาดนะครับหนึ่งใช้สเกลนะฮะตัวตัวเนี้ยวาดมาหนึ่งต่อร้อยยี่สิบห้า ร้อยเจ็ดห้าห้าสิบเนี่ย เราสังเกตตัวเลขหน้านะ ตัวเลขหน้าเนี่ยมันจะขึ้นต้นด้วยหนึ่งเหมือนกันหมดใช่เพราะว่ามันเป็นตัวเลขเริ่มต้นว่ามันหมายถึงหนึ่งช่องในสเกลตรงนี้ใช่ไหม ต่อนะฮะ ต่อเท่าไหร่นะฮะ ต่อเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเริ่มเข้าใจไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้ให้สังเกตตัวเลขก่อนเรายังไม่ต้องไปสนใจเลยมากตัวเลขเนี่ยจากมากนะร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ห้าสิบเนี่ยจากเลขมากแล้วลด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 ลงไปเรื่อยๆอ่ะให้เข้าใจแค่ตรงนี้ก่อนเพราะว่าเพราะว่าหนึ่งต่อสัดส่วนตรงนี้มันมาจากมันมาจากสเกลที่มันเป็นค่ามาตรฐานที่เขาตั้งมาทีนี้ผมลองจำลองวาดรูปให้ดูนะฮะเพื่อให้เห็น สัดส่วนของมันนะฮะ โดยการวาดเนี่ยเราจะใช้แค่ช่องหนึ่งของมันนะฮะแค่ช่องหนึ่งของมันนะด้วยกับการวาดหนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยอ่าฮะโดยการใช้ อ่าสเกลตัวนี้นะครับเนี่ยตัวเนี้ยหนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยก็วาดแค่หนึ่งช่องนะฮะแค่หนึ่งช่องของมัน เนี่ยน่าน่าจะพอเห็น อยู่นะฮะเนี่ยหนึ่งร้อย หนึ่งช่องเนี่ยก็วาดก็วาดหนึ่ง หนึ่งคูณหนึ่งนะฮะหนึ่งในที่เนี้ย ถ้าที่หน้าหน้างานจริงนะหนึ่งในที่เนี้ยมันจะมีค่าเท่ากับหนึ่งเมตรนะฮะหนึ่งเมตรคูณด้วยหนึ่งเมตร นะครับตัวเนี้ยผมวาดขนาดหนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรทั้งหมดเลยนะฮะทั้งหมดเลยโดยใช้โจทย์ตัวนี้ว่าวาดขนาดที่หนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรแต่ วาดในหลายๆสเกลนะฮะวาดในหลายๆสเกล เราจะสังเกตเห็นว่าถ้าเราใช้สเกลที่มีค่า ตรงนี้มากภาพเราจะเล็กลง นะฮะ อ่า พอพออัตราส่วนมันมากขึ้นภาพมันอัตราส่วนมันมันน้อยลงน้อยลงนะฮะภาพมันก็จะใหญ่ขึ้นนะฮะ พอน้อยลง ไปเรื่อยๆนะภาพมันก็จะถูกขยายใหญ่ใหญ่ใหญ่ขึ้น จนนะฮะจนมันจะมาถึงนะฮะมันจนมาถึงหนึ่งต่อหนึ่งนะฮะเพราะหนึ่งต่อหนึ่งนี้คืออะไรก็คืออย่างที่อย่างที่บอกเนี่ยพอหนึ่งต่อหนึ่งตัวนี้มันคือเท่ากับของจริง นะครับเท่ากับของจริงฉะนั้น ฉะนั้นถ้าถ้าเราอยากจะล่น อ่าเขาเรียกอะไรย่อย่อภาพมาลงกระดาษเนี่ยให้มันเล็กลงนะฮะคือย่อลงมาให้มันเล็กลงเนี่ย เราหนึ่งต่อหนึ่งแล้วเท่าของจริงอ่ะถ้าหนึ่งต่อสองมันก็เหมือนลดลงมาครึ่งหนึ่งอ่าหนึ่งต่อสี่มันก็ลดลงไปอีกครึ่งหนึ่งของหนึ่งต่อสองไปเรื่อยๆตัวเลขยิ่งมากขึ้นเท่าไหร่นะครับตัวเลขยิ่งมากขึ้นเท่าไหร่เนี่ยไอ้วงกลมตัวนี้มันก็จะยิ่งเล็ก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 ลงไปนะครับอ่าฮะมันมันคำว่ามาตราส่วนเนี่ยลักษณะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับฉะนั้นเราจึงสังเกตได้ว่าการใช้แต่ละสเกลเนี่ย วาดที่หนึ่งเมตรคูณหนึ่งเมตรเหมือนกันนะฮะใช้ขนาดเดียวกันแต่ภาพที่ได้ออกมาเนี่ยมันจะเล็กใหญ่เนี่ยหลั่นกันหลั่นกันไปตามสเกลของมันนะฮะมัน ลองมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งเกี่ยวกับความยาว โจทย์เนี่ยให้ขีดเส้นความยาวที่สามเมตรนะฮะสามเมตรเท่ากันหมดให้ขีดเส้นที่ความยาวสามเมตรแต่ ใช้สเกลนะฮะต่างกันออกไปนะฮะฉะนั้นเราจะสังเกตว่าหนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยสามเมตรของหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเนี่ยเส้นมันจะสั้นแค่นี้ นะฮะเราลองมาดูหนึ่งต่อยี่สิบห้าเนี่ยฮะหนึ่งต่อยี่สิบห้าเนี่ย สามเมตรเหมือนกันแต่วาดออกมาเนี่ยเส้นมันจะยาวขนาดนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะใช้หนึ่งต่อยี่สิบห้านะเอ้ยขอโทษฮะหนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้า คืออันนี้นะฮะหนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ความยาวสามเมตรนะครับความยาวสามเมตรเราก็ต้องวัดมาถึงสามเมตรตรงนี้นะฮะวัดมาที่สามเมตรอ่าลองลองวัดดู นะครับ อ่าเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยเนี่ยคือสามเมตรเส้นมันจะสั้นแค่นี้อ่าแต่กลับกันลองมาดูที่หนึ่งต่อ ยี่สิบห้านะครับ คืออันนี้นะครับหนึ่งต่อยี่สิบห้านะฮะในความยาวสามเมตรเท่ากันเนี่ยจะสังเกตว่าเนี่ยเห็นไหมฮะ นี่คือหนึ่งนี่คือสองนี่คือสามเนี่ยมันจะมาตกตรงนี้ อ่าสเกลนะครับสเกลนะ อ่า มาตราส่วนมันอะยิ่งน้อยนะฮะยิ่งน้อยภาพมันก็จะยิ่งใหญ่นะฮะมันก็จะยิ่งยาวขึ้นนะฮะตัวเลขยิ่งมากมันก็จะยิ่งย่อให้ภาพเนี่ยเล็กลงอ่าเพื่อ ทีนี้ อ่าเพื่อให้การเขียนแบบของเราเนี่ยมันเหมาะสมกับกระดาษที่เราจะเขียนใน นะฮะเราลองนึกภาพคนที่มีที่ดิน นะฮะเป็นเป็นร้อยไร่เลยนะฮะที่ดินเป็นร้อยไร่เนี่ยโหขนาด ขนาดหน้ากว้างนี่ผมว่า นึกไม่ออกเหมือนกันมันมันคงมันคงยาวมากอะคงคงจะหลายเมตรมากนะฮะที่ดินเป็นร้อยไร่เนี่ย เราจะเอา ภาพแผนที่ดินขนาดนั้นอะมาเขียนลงในกระดาษ เล็กๆอย่างเงี้ยนะฮะเหมือนโฉนดที่ดินนะฮะกระดาษเขาก็จะไม่ได้ใหญ่มากเขาเอาที่เป็นร้อยๆไร่เนี่ยมาเขียนลงในกระดาษ แผ่นที่มันไม่ได้ใหญ่มาเนี่ยเขาเขียนได้ก็ด้วยกับการที่ใช้มาตราส่วนเราลองไปสังเกตในที่ดินบางทีหนึ่งต่อห้าร้อยมั่งหนึ่งต่อหกร้อยมั่งหนึ่งต่อพันบ้างอะไรเงี้ยฉะนั้นขนาดที่มันใหญ่มากๆก็ยังสามารถถูกย่อให้มันอยู่ในกระดาษ แผ่นเล็กๆเนี่ยได้นะครับก็ก็ให้ได้พอเข้าใจนะครับในเรื่องของ อัตราส่วนของสเกลนะครับทีนี้ถามว่าในชีวิตเราในชีวิตจริงในชีวิตช่างเราก็ไม่ใช่นักเขียนแบบเรา เราจะ ได้ เราจะได้ใช้อะไรประโยชน์จากสเกลตรงนี้ไหมอะไรเงี้ยเราจะจำเป็นต้องรู้ไหมว่าหนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งต่อเจ็ดสิบห้าอะไรเงี้ยก็โอเคฮะถ้าถ้าในมองของมุมคนทั่วๆไปนะอาอาจจะอาจจะไม่ได้มีความจำเป็นตรงนี้มากแต่นะฮะมันมี มันมี ตัวมาตราส่วนอยู่ตัวหนึ่งนะฮะ ซึ่งมันอยู่กับชีวิตประจำวันของเรานะโดยเฉพาะช่างเนี่ย ได้ใช้มาตราส่วนเนี้ยอยู่แทบทุกวันฮะคนที่เป็นช่างเนี่ยคือมาตราส่วนตัวเนี้ยที่ผมกำลังจะบอกก็คือมาตราส่วนหนึ่งต่อร้อยนะครับหนึ่ง หนึ่งต่อร้อยนี่อยู่กับชีวิตประจำวันเรานะ อ่ะฮะ หลายๆคนก็เริ่มสงสัยเออมันมันอยู่ยังไงมันอยู่ตรงไหนนะฮะ อ่าหนึ่งต่อร้อยมันอยู่ที่ไหนหนึ่งต่อร้อยมันอยู่ที่ไหน นะฮะหนึ่งต่อร้อยมันอยู่ใน หนึ่งไม้บรรทัด นะหนึ่งต่อร้อยเนี่ยคืออยู่ในไม้บรรทัดที่ลูกเราใช้เรียนกันนี่แหละครับไม้บรรทัดนี่แหละนะฮะหนึ่งต่อร้อยอยู่ที่ไหนอีกอ่าอย่างเช่นอ่า ตัว ไม้บรรทัดที่เป็นเหล็กนี่ก็ใช้นะพวกฟุตฉาก นี่ก็ใช้นะฮะไม้บรรทัดลักษณะประมาณนี้อ่า มีอีกไหมมีครับอยู่ที่เอวผู้รับเหมา นะฮะปืนนะครับไม่ใช่นะครับอยู่ที่เอวช่างนะฮะไม่ใช่ปืนนะครับแต่เป็น ตลับเมตรนะครับนี่ก็ หนึ่งต่อร้อยเหมือนกันนะครับ อ้าวทำไมมันถึงหนึ่งต่อร้อยนะครับหนึ่งต่อร้อยไม้บรรทัดเอ่ยตลับเมตรเอ่ยอ่าหรือว่าฟุตฉากหรืออะไรเงี้ยตัว หนึ่งต่อร้อยเนี่ยนะครับมันมาจาก เซนนะฮะมันมาจากหนึ่ง หนึ่งของเราก็คือหนึ่งเซนใช่ไหมไม้บรรทัดเนี่ยช่องหนึ่งของมันเนี่ยคือหนึ่งเซน นะครับอ่าตัวตลับเมตรก็เหมือนกันนะครับตลับเมตรตัวเนี้ย ช่องของมันเนี่ยก็คือหนึ่งเซน นะฮะ หนึ่งอ่าหรือว่าในในในเด็กฉากในอะไรของเราในไม้ทีในอะไรก็แล้วแต่เอาง่ายๆนะครับเข้าใจง่ายๆอะไรที่มันเป็น หน่วยวัดที่มันเป็นเซนนะครับที่มันมีหน่วยเป็นเซนนะหนึ่งเซนสองเซนเนี่ยไม่ว่าจะเป็น สายวัดหรืออะไรทั้งหลายเนี่ยนั่นแหละครับคือสเกล หนึ่งต่อร้อยนะครับสเกลหนึ่งต่อร้อยนะครับอยู่ใกล้ตัวเรามากเลยนะฮะสเกล มามาตราส่วนตัวนี้เพราะว่าอย่างที่เขาบอกว่าหนึ่งต่อร้อยนะฮะหนึ่งอย่างที่บอกว่าหนึ่งต่อหนึ่งร้อยเนี่ยหนึ่งตัวนี้ก็คือหนึ่งเซนนะฮะซม ร้อยตัวนี้ก็คือร้อยเซนก็คือซม หนึ่งช่องเท่ากับหนึ่งร้อยซมหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเซนเนี่ยร้อยซมเนี่ยมันมีค่าเท่ากับหนึ่งเมตรนะฮะ อ่ามันมีค่าเท่ากับหนึ่งเมตรเวลาเวลาเราวัดเนี่ยสมมุติว่าเราวัดในแบบ นัดวัดในแบบไปหนึ่งเซนเนี่ย อ่าชีวิตจริงที่หน้างานมันก็คือหนึ่งเมตรนะครับหนึ่งเซน นะฮะหนึ่งเซน ต่อร้อยใช่ไหมต่อร้อยก็คือต่อร้อยเซนร้อยเซนเนี่ยมันค่าเท่ากับหนึ่งเมตรนะครับอ่าเรามาดึงดูนะเนี่ยสิบเซนยี่สิบเซนนะครับ อ่าดึงไปเลยให้ถึง สี่สิบ ห้าสิบนี่ดึงไปเรื่อยๆพอถึงหนึ่งร้อยปุ๊บเนี่ยเห็นไหม เนี่ยตรงเนี้ยเก้าสิบเซน เก้าสิบเซน ใครพอพอคนแบบแปดสิบเซนเก้าสิบเซนมีใครมีใครอ่านว่าร้อยเซนมันไม่ค่อยมีนะส่วนใหญ่ก็แปดสิบเซนเก้าสิบเซนเมตรหนึ่งอ่ะเนี่ยคือหนึ่งเมตรใช่ไหมหนึ่งร้อยเซนมันจึงมีค่าเท่ากับหนึ่งเมตรนะครับฉะนั้นมันก็เลยตรงกับมาตรอัตราส่วนมาตราส่วนนะหนึ่งต่อร้อยนะครับ ทีนี้พอเรารู้ ข้อมูลตรงนี้แล้วเนี่ย เราจะใช้ ตัวหนึ่งต่อร้อยนี่แหละเอาไป พอดแบบกันเราเอาเอาไปจำลองเดี๋ยวเราจะเอาเอาข้อมูลตัวนี้เอาความรู้พื้นฐานที่เราได้ได้ตรงนี้เดี๋ยวเราเอาไป ไปจำลองแบบขนาดของที่ดินของเรานะครับมาลงในกระดาษนะครับส่วนจะมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างนั้นก็เดี๋ยวลองไปติดตามกันดูนะครับ